วันนี้เล่นการเมืองกันอย่างไรไม่ทราบ เหตุการณ์ที่กระทรวงมหาดไทย ผมอยู่ในรถ ถูกทุบรถ วันนี้แปลกไหมครับ เขากล้าขึ้นเวทีปราศัย สรรเสริญให้คนที่มาทุบรถว่าวันนี้ไปอยู่กับเขาแล้ว ไม่ตำหนิคนที่รับผิดชอบ ที่จะต้องป้องกันไม่ให้ผมถูกทุบรถแม้แต่คำเดียว แต่มาด่าคนที่อยู่ในรถที่ถูกทุบ เราจะปล่อยสังคมคิดกันแบบนี้เหรอครับ ผมบอกแล้วว่าผมรับผิดชอบ แต่วันนี้คิดให้ดีนะครับ ความสงบเรียบร้อยจากวันนี้ไป กับความขัดแย้งจากวันนี้ไป มันจะเกิดจากอะไร วันนี้สถานการณ์ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ทันทีที่มีการเลือกตั้งและทันทีที่มีรัฐบาลใหม่ เราจะเข้าสู่สถานการณ์ใหม่ พี่น้องเห็นเวทีดีเบตไหมครับ ขณะนี้มีพรรคการเมืองกลุ่มหนึ่งเขาตั้งตัวเตรียมขัดแย้งอย่างเต็มที่ แต่ไม่ใช่กับผมแล้ว ขัดแย้งกับใครครับ ขัดแย้งกับการสืบทอดอำนาจ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของความขัดแย้งหลังจากการเลือกตั้งไม่ใช่เป็นเรื่องเดิมๆแล้ว มันจะเป็นเรื่องของปัญหาการสืบทอดอำนาจ จอมพลถนอมท่านตั้งพรรคการเมืองของท่านขึ้นมา ชนะการเลือกตั้ง ปี 2512 สุดท้ายปฏิวัติตัวเอง เพราะทนสสไม่ได้ รวมทั้งสสในพรรคที่ท่านตั้งขึ้นด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าพลเอกประยุทธ์จะทนพรรคพลังประชารัฐได้หรือไม่ แล้วสุดท้ายปฏิวัติตัวเองแล้วก็ไปจบลงที่เหตุการณ์ 14 ตุลา